หนังสือ New Say Hello 3 ในส่วนที่เป็น Workbook นะครับนะก็มาเรียนกันต่อเลยครับผม หน้าที่ 65 นี้นะครับคำสั่งนะครับก็คือเป็นการขึ้นบทใหม่แล้วนะครับผมเมื่อขึ้นบทใหม่แล้วก็เป็นหัวเรื่องใหม่นะครับ หัวเรื่องใหม่ของหน่วยที่ 7 นะครับ Unit 7 นะครับ Unit แปลว่าหน่วยหรือแปลว่าบทนะครับนะตรงนี้ทับนิดหนึ่งคำว่า Unit เดี๋ยวขอเลื่อน นี่นะครับ Unit หน่วยที่ 7 นะครับ เรื่อง at the zoo นะครับ zoos at the zoo นะครับไม่ใช่ the นะครับ the zoo ที่สวนสัตว์นะครับ at แปลว่าที่คำสั่งบอกว่า look ให้ดูนะครับ listen ให้ฟัง and write ให้เขียน <coughs> the letters ในที่นี้แปลว่าตัวอักษรนะครับนะ ให้เขียนตัวอักษร in the box เขียนลงในกล่องสี่เหลี่ยมนี้นะครับ หมายถึงว่าในรูปสี่เหลี่ยมนี้ เพราะฉะนั้นตัวอักษรที่จะเขียนก็คือนี่นะครับ ตัวอักษร A ถึง F A ถึง F นี่มาจากไหนฟังมาจากคลิปเสียงครับผม เพราะฉะนั้นฟังคลิปเสียงก่อนนะครับ
CD Script 48 for Workbook. Activity 1. Look, listen, and write the letters in the box. A. An elephant is big. B. A lion likes to eat deer. C. A monkey eats fruits. D. A tiger is a big cat. E. A zebra eats grass. F. A snake is long.
โอเคครับคลิปเสียงจบแล้วนะครับนะแต่ว่าเสียงที่คุณครูสตรีมสดนี่รู้สึกว่ามันจะซ่าๆอีกแล้วนะครับนะ ต้องขออภัยด้วยนะครับ เดี๋ยวขอคุณครูเช็คระบบเสียงนิดหนึ่งนะครับนะขนาดว่าเปลี่ยนแบตเตอรี่แล้ว บางทีสัญญาณการถ่ายทอดนะครับนะมันอาจจะไม่ดีนะครับ อาจจะสัญญาณถ่ายทอดไม่ค่อยดีโอเคครับนะถ้าเย็นชัดแล้วนะครับ ต้องขออภัยด้วยนะครับนะท่านผู้ชมนะครับนะขัดข้องเรื่อยนะครับนะสัญญาณการสตรีมสดของครูนี่แหม โอเคครับเสียงดังฟังชัดแล้วนะครับก็ A an elephant is big ก็แปลว่าช้างตัวใหญ่ เพราะฉะนั้นนักเรียนก็เอาอักษร A เนี่ยไปใส่ลงในสี่เหลี่ยมนี้เลยนะครับ เขียนคำว่า A อักษร B นะครับ A lion likes to eat deer นะครับ เสืออ๋อไม่ใช่เสือนะครับ lion แปลว่าสิงโตแหมคุณครูพี่นันนี่พิมพ์ผิดเรื่อยเลยนะครับนะ สิงโตครับผม ไม่ใช่เสือ สิงโตนะครับ lion สิงโตชอบ กินกวาง ทีนี้ที่คุณครูต้องการที่จะสอนเพิ่มเติมนะลูกนะนั่นก็หมายความว่าเมื่อเราฟังเสียงมาแล้วเราต้องเขียนให้ถูกนะลูกนะlion นี่แปลว่าสิงโตหนึ่งตัวเพราะฉะนั้นชอบ like ก็ต้องเติม s นะเราฟังเสียงมาเราไม่ได้เห็นเขาเขียนนี่เราต้องเขียนให้ถูกนะครับ เสือตัวเดียวนะครับ ชอบ ต้องใส่ s นะครับ to แปลเพื่อที่จะ eat แปลว่ากินกวางนะครับ กวางนะครับ อย่าลืมว่าทำไมไม่มี a นำหน้านะลูกนะนี่คือคุณครูเน้นหลักไวยากรณ์นะ แม้แต่นักเรียนจะเรียนป .3 ก็ตาม แต่ต้องการสอนให้รู้ละเอียดไปตั้งแต่ป .3 นี่เลยนะครับ Deer นะครับนะคำนี้เป็นพหูพจน์ในตัวนะลูกนะจำไว้เลย ไม่สามารถเติม s ได้ เพราะฉะนั้นเขาไม่ใส่ a deer ก็ไม่เป็นไรนะครับ คือ deer หมายถึงกินกวางหลาย ๆ ตัวนะนี่ถ้าแปลตามรายละเอียดนะ แต่ถ้าจะกินกวางตัวเดียวก็ใส่ a เข้าไปด้วย ซึ่งประโยคนี้ไม่ใส่ a ก็ไม่ผิดนะครับ เพราะว่า deer เป็นพหูพจน์ในตัว เข้าใจนะครับ แต่ถ้ากินช้างอย่างนี้ elephant อย่างนี้นะครับ ต้องใส่ a เข้าไปด้วย ใส่ an เข้าไปด้วยนะ ถ้าไม่ใส่ an ผิดทันทีนะครับ หรือไม่ก็ใส่ s เข้าไปหลัง elephant นะครับ โอเค เข้าใจตามนี้นะ ไปข้อ C ครับ ข้อ C a monkey eat นะครับ ลิง eat ก็ต้องใส่ s นะครับ fruit กินผลไม้ก็ต้องใส่ s นะครับ ผลไม้หลาย ๆ ชนิดหรือหลาย ๆ หลาย ๆ ชิ้นหลาย ๆ อัน นะครับ ลิงกินผลไม้นะครับ ก็ใส่ อักษร C ลงไปตรงนี้นะครับ เสือนะครับ คือแมวตัวใหญ่นะครับ ตามเสียงที่คุณครูได้ยินมาเมื่อกี้นะครับนะ ว่าเสือคือแมวตัวใหญ่นะครับ ก็ ใส่ อักษร D ลงไปตรงนี้นะครับ อักษร D A zebra นะครับม้าลายนะครับ กินหญ้านะครับหญ้าเป็นนามที่นับไม่ได้นะลูกนะไม่ต้องเติม es แล้วก็ไม่ต้องเติม a นะครับ นี่นะ ก็ใส่อักษร e ลงไปที่ภาพม้าลาย F นะครับ a snake นะครับ งู is long งูตัวยาวนะครับ ก็ใส่อักษร F เข้าไป ขอทักทายท่านผู้ชมนะครับ ที่เขียนคอมเมนต์เข้ามาคือคุณนิวาสพิมพ์มีลายนะบอกว่าสวัสดีครับ แล้วก็เขียนมาว่าคุณครูสอนดีมาก โอ้ขอบคุณมากเลยนะครับ ที่ชื่นชม การสอนของคุณครู เขียนคอมเมนต์ออนไลน์เข้ามาเลยดีนะครับ เขียนเข้ามาทักทายบ้างนะครับนะท่านผู้ชมที่ดู ไลฟ์สดอยู่ตอนนี้นะครับ ขอบคุณมาก ๆ เลยนะครับ คุณนิวาส โอเคครับไปต่อนะครับผม write the animal's name จงเขียนชื่อของสัตว์เหล่านี้ นักเรียนดูตรงนี้ให้ดีนะครับ เดี๋ยวคุณครูจะสอนหลักไวยากรณ์เพิ่มเติมนะครับนะ เพราะบอกแล้วว่าสไตล์การสอนของครูอภินันท์นั้นแปลให้ทุกคำศัพท์จับมาเขียนให้ทุกประโยคแล้วโขกด้วยหลักไวยากรณ์ คุณครูต้องการให้นักเรียนดูตรงนี้นะครับคำว่า animals นะครับเติม s animal เติม s หมายถึงว่าสัตว์หลาย ๆ ตัวนะครับ แล้วขีด apostrophe ตรงนี้ แล้วก็ names name เติม s ก็แปลว่าชื่อหลาย ๆ ชื่อ เพราะฉะนั้นประโยคนี้นะครับ ไม่ใช่ประโยคนี้นะครับสองศัพท์นี้ ถ้าแปลตามคำศัพท์แปลว่าชื่อหลาย ๆ ชื่อของสัตว์หลาย ๆ ตัว ทีนี้คุณครูจะสอนเพิ่มเติมหลักการใช้ apostrophe s นะครับ ขีดอย่างนี้เขาเรียกว่า apostrophe s นะครับนะ นี่เขาเรียกว่า apostrophe s มาดูหลักการใช้ apostrophe s กันนะครับ นี่ภาษาอังกฤษเขาเรียกอย่างนี้นะครับผม apostrophe s นะครับ apostrophe s ข้อที่หนึ่งนะครับ ถ้าคำหน้าเป็นเอกพจน์เดี๋ยวคุณครูขอบอกอีกนิดหนึ่งนะครับสองคำนี้นะครับนะสองคำนี้คำหลังนี่คือคำหลังนะครับคำหลังไม่ต้องคำนึงนะครับนะว่าเป็นเอกพจน์หรือพหูพจน์แหมคุณครูเขียนอ่านไม่สวยเขียนไม่สวยเลยนะครับนะ หลังนี่หน้านะครับคำข้างหลังไม่ต้องคำนึงเลยนะครับ ผมคำข้างหลังนี่จะเป็นเอกพจน์หรือพหูพจน์ไม่เป็นไรกำหนดคำหน้าอย่างเดียวนะครับนะหลักการใช้ apostrophe s เนี่ยข้อที่หนึ่งถ้าคำหน้าเป็นเอกพจน์ หรือเป็นพหูพจน์ที่ไม่ลงท้ายด้วย s ฟังให้ดีนะคำข้างหน้าเป็นเอกพจน์ หรือเป็นพหูพจน์ที่ไม่ลงท้ายด้วย s ให้ใช้อย่างนี้นะครับ ให้ใช้ขีดอย่างนี้แล้วก็ใส่ s ด้วย ตัวอย่างนะครับ เช่นนะครับคำหน้าเป็นเอกพจน์เห็นไหมครับ an animal เป็นเอกพจน์นะครับสัตว์ตัวเดียว name ชื่อนะครับ ข้างหลังนี่จะเป็นชื่อหลายชื่อหรือชื่อชื่อเดียวไม่เป็นไรนะครับ ไม่คำนึงใส่ขีด s เห็นไหมครับ ใส่ขีด s อย่างนี้นะครับ ก็คือ an animal's name โอเคนะ ตัวอย่างที่สองหรือเป็นพหูพจน์ที่ไม่ลงท้ายด้วย s มีนะครับคำภาษาอังกฤษเป็นพหูพจน์ที่ไม่ลงท้ายด้วย s นั่นก็คือคำว่า women นะครับ นี่อ่านว่า women นะครับนะไม่ใช่ woman นะครับ เป็นพหูพจน์แปลว่าผู้หญิงหลาย ๆ คนนะครับ ชื่อของผู้หญิงหลาย ๆ คน ก็ใส่อย่างนี้นะครับ นี่นะครับ ใส่อย่างนี้นะ นี่ข้อที่หนึ่งนะครับ ส่วนข้อที่สองนะครับคำหน้าเป็นเอกพจน์นะครับ แต่ลงท้ายด้วย s นะครับด้วยดีนะคำหน้าเป็นเอกพจน์แต่ลงท้ายด้วย s เช่น ชื่อคนนะครับ คนชื่อว่าเจมแต่มี s อยู่ข้างหลัง อยู่เป็นพยางค์เป็นตัวสุดท้ายของชื่อนะครับ หรือเป็นพหูพจน์นะครับ ให้ใช้ขีดอย่างเดียวนะ ให้ใช้ขีดอย่างเดียว ไม่มี s นะครับ เช่นนะครับ ชื่อคนเป็นเอกพจน์นะครับเจมส์ลงท้ายด้วย s แล้วก็ใส่ขีดอย่างเดียว ห้ามใส่ตัว s ลงไปนะครับ แล้วก็ toy แปลว่าของเล่นของเจมส์นะครับ ส่วนตัวอย่างนะครับเป็นพหูพจน์นี่นะครับ ตามนี้เลยนะครับนี่นะครับเป็นพหูพจน์นะ ยกตัวอย่างตรงนี้มาเลยก็คือ animals เติม s นะครับสัตว์หลาย ๆ ตัวใส่นี่อย่างเดียวนะครับนะใส่เครื่องหมายอย่างเงี้ยนะครับคล้ายๆลูกน้ำเนี่ย แล้วก็ใส่คำหลัง เพราะฉะนั้นคำหลังไม่ต้องคำนึงนะครับนะเอกพจน์หรือพหูพจน์ก็แล้วแต่ โอเคเข้าใจตามนี้นะครับงั้นไปต่อเลย ขออ่านคอมเมนต์นิดหนึ่งนะครับ คุณฉ่ำนะครับ บุญทอง นะถ้าคุณครูอ่านผิดก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ เพราะเป็นภาษาอังกฤษ CHAM ไม่ฉ่ำก็จ้ำไม่จ้ำก็ช้ำเออไม่ใช่ช้ำเลยนะช้ำไม่สวยภาษาไทยโทษทีครับ <laughs> โอเคนะ บอกว่าสวัสดีครับคุณครูคุณครูสอนได้เข้าใจมากค่ะ ขอบคุณมากครับ ผมที่ชื่นชมเข้ามา โอเคครับครับในเนื้อหากันต่อนะครับ จงเขียนชื่อของสัตว์เหล่านี้นะครับ งูนะครับเขาก็เขียนมาให้ว่า a snake เพราะฉะนั้นยีราฟนะครับ นักเรียนก็ใส่ a เข้าไปเหมือนกันนะครับนะเหมือนตัวอย่างก็ a giraffe ช้างก็ใส่ an นะครับนะ เพราะนำหน้าด้วยเสียงสระ an elephant นะครับ กวางนะครับผมนะกวางตัวเดียวก็ใส่ a ได้นะครับผมแต่ถ้ากวางหลายตัวเหมือนที่คุณครูสอนผ่านไปเมื่อกี้นะครับ ห้ามเติม s นะครับนะ กวางเป็นพหูพจน์ในตัว กวางด้วยปลาด้วยนะครับนะเป็นพหูพจน์ในตัว A lion นะครับ สิงโต a monkey ลิง a tiger เสือ a panda นะครับหมีแพนด้าเป็นนั้นว่าจบหน้า 65 นะครับผม
Alright. Okay, okay, okay. Alright, alright, alright. Okay, okay.